อีกฝั่งหนึ่งนะคุณผู้ชมครับทางคุณศิธาบ้าง
ครับ ครับ
นะครับแคนดิเดตนะของไทยสร้างไทยครับก็ออกมาปลุกสส
ครับ
และสวครับให้หนุนในการจัดตั้งรัฐบาลให้ผ่านสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับระบุใครร่วมจะถือเป็นสุภาพบุรุษประชาธิปไตยเออ
ครับ ก็นาวาตรีศิธา ทิวารีนะครับ
ครับ
เลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยนะฮะ มีการโพสต์ Facebook เหมือนกันฮะบอกว่าสมัยรัฐบาลไทยรักไทยปี
ครับ
สี่แปด เนี่ย เราเคยมีสสฝ่ายรัฐบาลในสภาถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นแบบคณิตศาสตร์ฮะ ย่อมเข้าใจว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพมหาศาลครับ
ครับ
แต่ในทางรัฐศาสตร์ระบบรัฐสภาเนี่ยมีเสถียรมีเสถียรภาพมากเกินไปนั้นครับ กลับกลายเป็นการเสียสมดุลในการตรวจสอบครับ
ถูกต้องครับ
โดยมีจุดให้ถูกโจมตีได้ว่าเป็นเผด็จการรัฐสภา หรือเผด็จการเสียงข้างมากครับ ประกอบกับฝ่ายค้านมีจำนวนน้อยเกินไปฮะ การตรวจสอบจึงไม่สามารถกระทำได้หลากหลาย อันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลไม่ครบวาระ นี่คือเหตุผลที่มองว่าพรรคฝ่ายรัฐบาลไม่ควรจะมีจำนวนสสมากเกินไปครับ
อืม
จนกระทั่งทำให้กระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลของฝ่ายค้านเนี่ยอ่อนแอครับ
ครับซึ่งคุณศิธานะครับเขาบอกว่ามองว่าตัวเลขสามร้อยต่อสองร้อยบวกเนี่ยคือตัวเลขที่สมดุลมากๆในการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายรัฐบาลเดิมหรือสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนใครที่กล้าตบเท้าออกมายืนยันก่อนว่ายินดี
ครับ
จะช่วยยกมือเลือกนายกให้ผ่านสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงให้ได้โดยไม่คำนึงถึงลาภยศและประโยชน์ส่วนตนท่านยอมท่านย่อมได้ตำแหน่งสุภาพบุรุษประชาธิปไตยไปเป็นรางวัลนะ
ครับ ครับ
ที่นั่งในหัวใจของพี่น้องประชาชนไปครองก่อนใครอื่นเลย
อืม
เออสวท่านไหนนะฮะ
ครับ
และท่านจะนั่งอยู่ในใจของประชาชนเนี่ยตลอดไป
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่ามีทั้งขู่ทั้งปลอบเป็นการทั้งยกทั้งยอนะเพื่อจะขอเสียงแหละ
เออ เออ
อ่า ก็ดูว่าจะทำได้หรือเปล่า
เออ
แล้วก็จะมีสุภาพบุรุษประชาธิปไตยเกิดขึ้นหรือเปล่า ต้องรอติดตามกันครับ
เออถูกต้องครับผม
ครับ